ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้า ของลูกแก้วผ่าปัง วันที่ สี่ กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด ห้า กับ หก ฟัน ห้า เจาะ ห้าหก ห้าเก้า หกเก้า ชุด สาม ตัว เก้าห้าหก แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด สอง กับ แปด ฟัน สอง เจาะ สองแปด สองศูนย์ แปดศูนย์ ชุด สาม ตัว ศูนย์สองแปด แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด แปด กับ หก ฟัน แปด เจาะ แปดหก แปดเก้า หกเก้า ชุด สาม ตัว เก้าแปดหก แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูด เก้า กับ สี่ ฟัน เก้า เจาะ เก้าสี่ เก้าสอง สี่สอง ชุด สาม ตัว สองเก้าสี่ ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว ผ่าปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ